โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอท่าเรือนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนี่สีเขียว วันนี้นะคะเราก็จะมาไลฟ์สดนะคะ กิจกรรมลอยกระทงคงประเพณีนะคะ ครั้งนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตการ พับดอกบัวนะคะสามแบบนะคะ โดยที่เราจะมีอาจารย์ธารานะคะกับอาจารย์มารุตนะคะ มาสาธิตให้ทุกคนดู ทีนี้นะคะ อ่าแบบนี้นะคะพี่โยขยับมาทางนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะคะที่อ่าเราพับไว้แล้วนะคะ เป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นการพับดอกบัวนะคะ แบบว่าอ่าที่แบบลอยได้เลยอะ่ะแบบพอเราพับเสร็จใช่ไหมคะ เราปักปักธูปปักเทียนนะคะ แล้วก็จุดธูปเทียนนะคะ แล้วเราก็ขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็ขอพรแล้วก็ลอยได้เลยนะคะอ่าละค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพบกับอาจารย์ธารากับอาจารย์มารุตเลยนะคะ เดี๋ยวอุขอไปถือกล้องแทนโยก่อนนะคะ เชิญอาจารย์ธาราเลยค่ะ ไป
อย่าทักซี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะมันมีการพับดอกบัวหลายแบบเลย แต่ว่าจากที่ดูในหนังสือแล้วดูแล้วว่ามันน่าจะลอยน้ำได้ดี
ค่ะ
ถ่วงถ่วงสมดุลได้นะคะ
ค่ะแบบนี้นะคะ
มันก็เลือกมาสามแบบแบบง่ายๆนะคะ ก็จะมีแบบแรกนะคะ อันนี้จะเรียกว่ามะลิซ้อนนะคะ
มะลิซ้อน
ค่ะกลีบมะลิซ้อน
กีบมะลิซ้อนค่ะ
แบบที่สองนะคะ กลีบพัดสัตตบุษย์
กีบพัดสัตตบุษย์
ใช่ค่ะอันนี้
ค่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้กลีบพัดสัตตบุษย์นะคะ
อ่า อันนี้นะคะ
อย่างนี้นะคะ กลีบพัดสัตตบุษย์ค่ะ สองอันนี้
อ๋อค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลีบผกาค่ะ อันนี้เป็นกลีบผกานะคะ
นี่เป็นกีบผักกา อ่า ค่ะ
อ่า กลีบผกาเนี่ยเราจะพับจากมะลิซ้อนแล้วก็มาเป็นกลีบผกานะคะ
อ๋อ
เป็นพับสองขั้นตอน ซึ่งมันจะเกี่ยวโยงกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ
อื ม เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า มาเลยค่ะ
เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยเราเลือกดอกบัวนะคะ เขาบอกว่ามะลิซ้อนเนี่ย ไอตัวเมื่อกี้นะคะ
ตัวสีชมพู
ก็ ใช่ เราจะใช้ดอกบัวสัตบงกฎสีชมพูแบบนี้นะคะเพราะว่า
อ๋อสีชมพูเรียกสัตตบงกฎใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะกลีบมันจะนิ่มๆนะคะ
ค่ะ
กลีบมันจะนิ่มๆ เราก็เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
จากที่เราเลือกดอกบัวมาได้แล้ว จริงๆแล้วเวลาลอยกระทงเนี่ย เราก็ต้องเลือกไซส์ใหญ่ๆ เพราะว่าเป็นดอกเดียวเลยเนาะก็ใหญ่สุดเท่าที่มีนะคะ
ใช่
ก็เท่าที่เราหาได้
ตอนนี้เราหาได้แบบนี้นะคะ
ใช่
เราจะหาไซส์ที่เป็นดอกใหญ่ได้จริงๆก็คือวันโกนกับวันพระค่ะ
อ่าช่วงนั้นจะมีขายเยอะนะคะหรือใครจะไปแถวบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปด้อมๆมองๆแถวแถวคลองริมตรงบ้านเราก็ได้นะ
ได้เหรอ
อ้าวมีนะหน้าบ้านพี่
เอ้ยแต่หน้าบ้านพี่ทามีใช่ดอกใหญ่มากอ่ะค่ะอันนี้นะคะ
มีดอกบัวหลวง ใช่ค่ะอันนี้นะคะเราได้มาแล้วเราก็จัดการดึงกลีบที่มันแบบไม่สมบูรณ์นะคะเอาทิ้งนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเราก็เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นี่นะคะ
เสร็จแล้วมาเริ่มเลยนะคะก็พับง่ายๆนะคะพับครึ่งหนึ่งลงมานะคะ
ค่ะ พับครึ่งหนึ่งลงมา
พับครึ่งหนึ่งลงมาเห็นไหมคะแล้วก็พยายามจับมันเบาๆนะคะประคองประคองมือนะคะประคองด้านล่างประคองไว้ด้วยมันจะได้ไม่หลุด
ค่ะ
นี่นะคะแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเราเวลาเราพับเนี่ยเราก็จะเลือกเลือกใบที่อยู่ด้านบนก่อนกลีบกลีบใบกลีบที่อยู่ด้านบน
กลีบที่อยู่ด้านบน
อ่าหมุนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็พับให้เป็นชั้น โดยชั้นล่างเนี่ยเราจะต่ำที่สุดนะคะแล้วก็สูงค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเป็นฉัดๆนะคะ
อืม ค่ะ
อ่านะคะน้องโยทันไหมคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูโยพับกันบ้างนะคะนี่นะคะ
อ่า แต่ก็นับว่าใหญ่ใช้ได้นะนี่ดอกนี้
ทุกคนนี่เราไลฟ์สดเลยนะเนี่ย
เพราะว่าถ้าดอกเล็กเกินมันจะมีปัญหาตอนที่เราใส่ธูปใส่เทียนนะคะแล้วการล่อยอืม
ใช นี่นะคะ
ใกล้เสร็จแล้วง่ายๆมากเลยสอนลูกๆที่บ้านทำกันได้นะคะ
อุ๊ยอย่างนี้เด็กๆทำได้เนาะเด็กๆทำได
เด็กๆทำได้เลยอย่างเงี้ยง่าย้มากอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ฮะ
กีบมะลิ
กิกี่มะลิสอน
ซ้อนแน่ใช่ค่ะทวนทวนทวน
น้ำตอบสิพี่จำไม่ได้
กีบมะลิซ้อนค่ะจำไม่ได้ไม่เป็นไรเรามีตำราเราไม่ซีเรียสนี่ใกล้แล้วเห็นไหมคะดอกบัวเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเฉพาะนะคะหอมมากเลยนอกจากบูชาพระเราก็มาบูชาพระแม่คงคาเราด้วยเนาะ
นี่ นี
ใน่คืนวันลอยกระทงนี่นะคะ
อยู่ได้ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วง่ายๆเห็นไหมคะเดี๋ยวนะคะในหนังสือเขาก็จะมีบอกไว้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างจากในหนังสือนะสวยเหมือนกันเลย
อืม นี่ อ๋อ สวยเหมือนกันเลย
โอเคเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป
ขอบคุณค่ะรัก
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะต้อง
รักบอกว่าสวยมากค่ะพี่ทา
ใคร
น้องบรรณรักษ์ที
อ๋อโอเคค่ะ
่
นี่นะคะ
พิษณุโลก
เราก็ตัดนะคะเห็นไหมคะ
นี่ค่ะพี่ทาระวังมือนะ
ตัด อ่าจับไว้นะคะแล้วก็ตัดอย่าตัดให้ติดเกินไปนะเดี๋ยวกลีบเราจะหล่นเห็นไหมคะ
อือฮะ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่โฟกัส
อ๋อไม่โฟกัสเหรอ
โอเค
ได้ไหมคะ
ค่ะ
จะทดลองลอยไหมคะ
อ่าทดลองนะ
อ่าทดลองลอยน้ำเล
นี่
ย
เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ
ไหนของโยไหนของโย
นี่
อื
ถ้าถ้ามันดูเอียงเอียงเพราะดอกมันใหญ่เราก็
ม ค่ะ
อาจจะเป็นที่กลีบมา
อ๋อ
หรือว่าเป็นที่ใช่ค่ะเราก็ตัดแต่งตรงตุ้มตรงนี้อีกนิดนึง
เราก็ อ๋อตรงตูดมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้มันสมดุล
เอ้ยไม่ใช่ตรงตูด
นี่เห็นไหมคะจากเอียงๆตรงแล้ว
ตรงก้านตรงตูด
แบบที่หนึ่งเสร็จไปแล้วง่ายไหมคะ
แบบที่หนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะ
อ่ามาดูแบบที่สอง
เป็นไงคะที่ขั้นหนังสือสวยไหมคะ
สวยมากค่ะ
ตั๋วรถ
แบบที่สองนะคะ กลีบพับสัตตบุตรนะคะ
กีบพัดสัตตบุตรนะคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นดอกบัวสีเขียวนะคะ
ดอกบัวแบบนี้
เขาเรียกว่าบัวหลวงสัตตบุตรนะคะ
ก็ไม่ค่อยโฟกัส
เห็นไหมคะ
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
อ้าว เราก็เลือกมาเลยหนึ่งลายหนึ่งดอกนะคะ
หนึ่ง หนึ่งดอก อ่า
อ่า ทำเหมือนเดิมเลย ตัดแต่งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ เริ่มจากไปทางซ้ายหรือทางขวาก่อนก็ได้ สี่สิบห้า องศา
สี่สิบห้าองศาเหรอคะ
ใช่ค่ะ สี่สิบห้า องศา เห็นมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะไปอยู่ด้านในนะคะ เราลองดูก่อนเสียดายกลีบ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาทางขวาอีกแล้วก็พับกลับไปตรงกลางเห็นไหมคะ
แล้วก็ไปทางขวา
เห็นไหมไม่รอด นี่ ด้วยความที่เราเสียดาย
<laughs>
ไม่รอดเธอก็ไปตาม
สี่สิบห้า
น้ำไป
ก็คือพับ
นี่
พับมา
ซ้าย สี่สิบห้า
ซ้าย สี่สิบห้าขวาสี่สิบห้า
ขวาสี่สิบห้า แล้วก็กลับมาตรงกลางเพื่อเก็บเห็นไหมคะ
แล้วก็กลับมาตรงกลาง
มันก็จะเป็นอุ้มๆอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนกันเลยหมุนไปค่ะ ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ดูซิ กระเด้ง อันนี้เวลาเราเลือกดอกบัวนะคะ ก็ต้องเลือกดอกบัวที่สดๆด้วยนะคะ
อ่าจริงๆจะบอกว่าบัวอันเนี้ยอุเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ
มันจะสำคัญมากเลย ใช่ เพราะถ้ามันไม่สดนะบัวมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ค่ะ
มันมันก็จะ
กระเด็นไปเลย
กระเด็น <laughs> หลุดออกมา
ไม่ใช่มือหนักนะคะ มือเบามาก เชื่อกันไหมเอ่ย
อะไรอ่ะเธออยากเธออยากเข้าฉากอ่ะฉันใช่ไหมแฮร์รี่พอตเตอร์
เชื่อกันไหมเอ่ย ใช่ นี่
ทุกคนมีฮอบินน่ะก่อกวนเรา
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
นี่นะคะกีบพัสสัตบุตร
อันนี้ก็จะดู ดูเป็นธรรมชาติอุ้มๆเนาะอย่างนี้นะคะ
ทันไหมคะ ทุกคนทันไหม อ่า
ไปมา
เดี๋ยวเรามาดูโยบ้าง
อืม
นี่นะคะ
นี่ นี่เอง
นี่
จึ๊บ อ่าเห็นไหม เห็นไหม ดอกล่างเนี่ยเหมือนจะไม่อยู่อีกแล้ว ไม่น่าอยู่
ไม่น่าอยู่ใช่ เพราะว่าบัวอย่างที่บอกนะคะ
ใช่
เราเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ
นี่เรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะ
เห็นไหม
กีบพัสสัตบุตร
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช้ดอกบัวสัตบุตร
ใช้ดอกบัวสัตบุตร
บัวสีเขียว บัวนี้จะต่างกับสัตบงกฎตรงที่กลีบมันจะแข็งหน่อยนะคะ เพราะมันจะทำอย่างนี้แล้วสวยเห็นไหมคะ
อ๋อถ้าถ้าถ้าเป็น
มันจะอยู่ทรง
ถ้าเป็นบัวชมพู
อันนี้มันจะนิ่มกลีบนิ่ม
บัวชมพูเราเรียกว่าบัว
สัตบงกฎ
สัตบงกฎ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็น อ่า สีนี้เราเรียกว่า
สัตบุตร
สัตบุตร
ค่ะบัวหลวงสัตบุตร
อันนี้กลีบจะ อันนี้กลีบจะแข็งกว่า
จะแข็งกว่าค่ะ
อันนี้กลีบจะ
นิ่มกว่า
นิ่มกว่า
ใช่
อ๋อ
นะคะ เหมือนเดิมเลย เราก็ตัดนะคะ ตัด
ตัดนะคะ
ตัดให้ใกล้ๆ แต่ไม่ต้องถึงกับชิดมาก เพราะเดี๋ยวกลีบล่างไม่อยู่ อันนี้เรียบร้อยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
นี่
อ่า
ตอนจะวางมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลอยน้ำมันก็จะโอเค
ทุกคนเวลาที่เวลาที่ทุกคนแบบว่าพับเสร็จแล้วใช่ปะคะ แล้วเวลาที่ทุกคนแบบว่าปักธูปเทียนนะคะ บางทีอ่ะทุกคนลองลองก่อนนะคะ เพราะว่ามันบางทีมันไม่ได้ balance เนาะมันบางทีมันไม่ได้
ใช่
balance มันจะเอียง เพราะฉะนั้นนะพอพอเราพับเสร็จใช่ไหมคะ เราลองปักธูปเทียนดูก่อนนะคะ แล้วเราก็ลองลอยน้ำดูว่าเออมันเอียงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรแล้วเราก็ปรับ balance ปรับ balance มานะคะ
แสดงว่าลำเอียงอะสิคน
มาแบบ
คนปักเขาเอียงมันคือลำเอียงหรือเปล่า
มันคือลำเอียงเหรอคะ <laughs> ค่ะ
จ้ะ อ่า อันนี้แบบสุดท้ายแล้วค่ะแบบสุดท้าย
อันนี้แบบสุดท้ายแล้วนะคะ แบบที่สาม
ใช่เราก็ใช้ดอกบัวสีเขียวหรือถ้ามีสีไหนเราก็ได้นะคะแล้วแต่เลยแต่ที่ในตัวอย่างเขาเนี่ยนะคะใช้สีเขียวเลือกว่ากลีบผกานะคะที่เราเลือกมานะคะแบบนี้นะคะกลีบผกา
อ่า ค่ะ อ่า อันนี้นะคะกลีบผักกา
นะคะ
ค่ะ
อ่าจะเป็นการเริ่มพับจากเมื่อกี้นี้มะลิซ้อนกลีบมะลิซ้อนก็คือพับไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ใช้วิธีเดียวกัน
ใช้วิธีเดียวกันนี้ออกไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่าใช้วิธีเดียวกันนะพับไปลงไปครึ่งหนึ่งก่อนเห็นไหมคะ
พับครึ่งหนึ่งก่อน
อ่าพับครึ่งหนึ่งก่อนให้ทั่วเลย
พับครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ให้ทั่วเลย เอ๊ะ เราจะพูดตามพิธาทำไมนะไม่เข้าใจ
อ่านั่นสินะ
<laughs>
<laughs> เสียงซาวแท็กไงนี่นะคะพับลงไปเลย
อะไรนะ อันนี้อันอันอันนี้กลีบผักกาใช่ไหม
ฝีมือเรายังไงก็สวยไปหมด กลีบผกาค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อ เราพับเป็นกลีบมะลิซ้อนไปก่อน
ต้องต้องเป็นชั้นๆขึ้นมาเห็นไหมคะเราจะไม่พับแบบตรงกันเห็นไหมมันต้องขึ้นระดับชั้น
ของโยเป็นชั้นเปล่า ของโยเป็นชั้นนะเปล่า
อืม
อ่า ยังโยบอกยังค่ะ
เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นธรรมชาตินี่คะเวลาดอกไม้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นชั้นๆใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ใครมาก่อนก็จะอยู่ใต้ล่างๆเกิดก่อนอ่า
เหมือนเข้าห้องเรียนใช่ปะ มาก่อนนั่งข้างหลัง
ใช่
ไม้หลังนั่งหน้า
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลย
อ่า งั้นถ้าหนูเป็นเด็กหลังห้องก็แสดงว่าหนูเข้าห้องเรียนก่อนคนอื่น
อ๋อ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 เหรอคะเอ๊ะมันเกี่ยวโยงกันเปล่าไม่รู้นะ
<laughs>
อ่าได้เรียบร้อยแล้ว
อ่านี่นะคะ
อันนี้คือมะลิซ้อนอ่าทีนี้นะคะเราจะมาทำเป็นกลีบผกานะคะก็โดยการไปทางขวา
มะลิซ้อน นี่นะคะทุกคน ไปทางขวา
อันนี้นะคะแล้วก็มาทางซ้ายอันนี้ไม่เกินแล้วนะคะมาให้พอดี
แล้วก็มาทางซ้าย
มาให้พอดีแล้วให้ตรงกลางมันมีช่องนิดนึง เห็นไหมคะ
มีช่องนิดน
มีช่องน้อยๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ
ึงอ๋อ ค่ะ
อ่าเข้าไปทางขวา แล้วก็มาทางซ้าย เห็นไหมคะ ให้มีช่อง ช่องน้อยๆ นี
อ่ืม
งามไหมคะ
งามค่ะ สวยมากค่ะ
อืม คนทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้ว นี่
อ่า อย่างนี้นะคะทุกคน
อ่าอย่างนี้ต้องเบามือนะคะ แล้วต้องใจเย็น เป็นการฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ เวลาทำดอกบัวเนี่ย
อืม
นี่นะคะ อุ๊ยลายนี้ก็สวยเนาะ การพับแบบนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวย ถ้าอย่างนี้เป็นการทำสมาธิเราก็ต้องมีดนตรีประกอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จึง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 อย่างนี้
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ อืม
อืม
เวลาขึ้นมาเล็กๆเนี่ยมันก็จะหุ้มกันน้อยๆลำบากนิดนึง
แต่เราก็ต้องเบามือเนาะ
ใช่ค่ะ เราต้องเบามือนิดนึง อืม อืม แค่กลีบน้อยๆด้านบนมันก็มักจะไม่ค่อยอยู่ เห็นไหมคะ
นะคะ
อืม อืม เรียบร้อย อืม ดอกนี้ดื้อดอกนี้ดื้อ
ไหนเราดูของโยมั่ง
ดอกนี้ดื้อจังเลย
นี่เป็นไงเราฝีมือโยนี
อืมสวยค่ะ สว่ยงาม
สวยนะคะกล้องอาจจะโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างนะคะทุกคนต้องขอขออภัย
อ่า เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ถึงขั้นตอนการตัดมันเนาะ
ใช
ตัดเหมือ่นเดิม
เด็กๆถ้าเกิดว่าถ้ามีเด็กๆดูเนาะการใช้มีดใช้อะไรนะคะผู้ปกครอง
ให้ผู้ปกครองตัดให้ดีกว่านะคะ
ดูหน่อยนึงเนาะให้ผู้ปกครองตัดให้จะดีที่สุดนะคะ
อืม อันนี้เสร็จแล้วทีนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องปักธูปเทียนใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว ใช่ค่ะ
ตามประเพณีขอขมาธูปเราอาจจะมีขนาดใหญ่
อ่ะอันนี้อูเตรียมไว้อันใหญ่นะคะต้องขอโทษด้วย
อ่าแล้วเราก็ต้องตัดนะคะ ตัดให้มันสั้น แล้วเทียนก็ใช้เทียนเล็กๆ
อ่า
ทีนี้เวลาการปักลงไปเนี่ยมันจะปักยากแล้วก็ต้องถนอมมันนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีวิธีการเราใช้นี่ค่ะ
ค่ะ ไม้จิ้มฟ
ที่เราใช้ในครัวเลยัไม้จิ้มฟัน
น อ่า
เราก็มาติดไว้ด้านล่างเนาะ เราก็เอาเทปใสเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พันไว้ เวลาเราจิ้มก็ง่ายมากเลยค่ะ
อื
นะคะ ก็จิ้มลงไปเนี่ยใช้เหมือนใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไป
ม ใช่ใช่
มันก็จะง่ายนะคะ
แต่ทุกคนต้องหาอ่า
อืมอ่า
balance ของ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 ดอกบัวนะอย่างที่อูบอกนะ
ใช่ เรามาเทสเนาะอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่งั้นแบบว่าไม่ไม่งั้นมันจะแบบว่า
อุ้ยลอยทุกดอกเลย
เอียงไปเอียงมาอ
เห็นไหม
ื มภูมิใจ
อ่า
อันนี้ของ
ค่ะ
พี่โยค่ะอ่าเรามาทวนกันอีกทีนึง
ค่ะ เป็นไงคะ สวยงาม
แบบนี้แบบนี้นะคะเราใช้อ่าดอกบัว
สัตบงกช
สัตบงกฎเนี่ยต้องให้พี่ทาบอกถ้าถ้าถ้าเป็นอูบอกก็จะผิดแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> สีชมพูเรียกว่าดอกบัวสัตบงกฎนะคะวิธีการพับแบบนี้เรียกว่าแบบมะลิซ้อนค่ะ
<laughs> ซ้อนค่ะ
ถ้าเป็นดอกบัวแบบสีเขียวนี่เรียกว่าสัตตบุตร
สัตบุตร
ดอกบัวแบบสัตตบุตรบัวหลวงสัตตบุตรนะคะเราก็จะมีวันนี้เราก็จะสาธิตการพับแบบสองแบบนะคะก็จะคืออันไหนนะพี่ทา
บัวหลวงสัตบุตรนะคะ สองแบบ แบบแรกนะคะ สัตบุตรนะคะ แบบนี้ค่ะ
แบบนี้ค่ะ
เห็นไหมคะ ที่ตรงกลางไม่ได้เป็นรูนะคะ ตรงกลางจะมี เรียกว่าเห็นไหม
อ๋อ
มันจะมีช่องอยู่สองข้าง และตรงกลางแหลมๆแบบอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
อ่าอย่างนี้นะคะ
อ๋อแบบนี้
อันเนี้ยเขาเรียกว่า พับแบบสัตตบุษย์นะคะกลีบพัดสัตตบุษย์
อ๋อค่ะค่ะค่ะ กีบพัดสัตบุตร
ใช่อ่าสองสองอันนี้สองอันนี้คือกีบพัดสัตตบุษย์เราไปหากันก่อน
ตอบไม่ค่อยอยากจะถูก
นี่นะคะกีบพัดสัตตบุษย์
ค่ะ
ค่ะและอันนี้นะคะที่มีรูรูที่มีรูรูเมื่อกี้นี้อันนี้
และอันนี้ที่เราพับกันไปเมื่อกี้ นี้
อันนี้เรียกว่า
อ่า
กีบผกา
กีบผักกา
จะเป็นการพับสองขั้นตอนพับแบบมะลิซ้อนมาก่อนแล้วก็มาพับแบบกีบผกาอีกรอบหนึ่งอันนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็มาคิดพับแบบกีบผักกานะคะ อ่า
สองดอก วันนี้ก็จบแล้วเดี๋ยว
วันนี้ก็จบแล
เดี๋ยวให้น้อง้โยแนะนำต่อนะคะ
ว ค่ะขอบคุณอาจารย์ธารานะคะสวัสดีค่ะ อ่าวันนี้น้องโยจะแนะนำอะไรคะ
ก็วันนี้ก็แนะนำหนึ่งหนังสือนะคะ เมื่อกี้ที่ว่า
ค่ะ
อ่า
ที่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 เราพับที่เราพับอันนี้ไปนะคะ
ที่ว่าพี่ทา อ่า ที่ว่าเมื่อกี้พี่ทาราในการแนะนำก็คือจะเป็นหนังสือเรื่องศิลปะการพับดอกบัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเล่มนี้จะเป็นการพับดอกบัวหลากหลายสไตล์มาก
มีหลากหลายแบบเลยใช่ไหมคะพี่โย
ใช่ แล้วแต่ที่เราต้องการเราอาจจะอยากฝึก
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เป็นช่วงของ work อาจจะไม่รู้ work from home บางคนอาจจะอยู่บ้านเฉยๆนะคะ
อ่า
แนะนำนะคะ ตอนนี้ห้องสมุดเราสามารถที่จะมายืมหนังสือได้นะคะ ดังนั้นโยก็ขอแนะนำนะคะ
ใช่
อ่าห้องสมุดของเรามีหนังสือหลากหลายค่ะ ตอนนี้วันนี้มีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของดอกบัว การพับดอกบัว การจัดดอกบัวนะคะ
การจัดดอกบัว อ๋อค่ะ
แล้วก็เราก็จะได้รู้ด้วยว่าดอกบัวเรามี หลาย แล้วก็สองอย่างน้อยแล้ววันนี้เราเรา
เราเราสามารถจัดได้หลายแบบเลยใช่ไหม
อย่างนี้อย่างเนี้ยวันน้อยๆเรารู้จักดอกบัวสองสายพันธุ์แล้วเนาะ
ใช่ใช่
อ่า ก็ได้จากหนังสือเล่มนี้แหละค่ะ แล้วก็วิธีของการพับการจัด
ค่ะ แต่ว่าในในเล่มนี้ยังมีหลายแบบเลยใช่ไหมคะพี่โยใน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 เล่มอ่าศิลปะการพับดอกบัวเนี่ย
นะคะ ใช่หลายแบบค่ะ ศิลปะ การจัดดอกบัว ศิลปะการพับดอกบัว
พับดอกบัว
อันนี้คือการพับ อันนี้คือการจัด
แต่เล่มที่พี่ทาใช้เมื่อกี้คือเล่มนี้นะคะศิลปะการการการพับดอกบัวนะคะ
การพับนะคะ ก็แนะนำ จะบอกว่าแนะนำทั้งน้องๆ แล้วก็พี่ๆที่เป็นแม่บ้านตอนนี้นะคะ
อืม
อาจจะเอามาทำเป็นอาชีพได้เนาะ
ลองมาดูนะคะ
ตอนนี้ก็เราอาจจะมากำอ่ากำดอกไม้ขาย อาจจะไม่ใช่ไม่อาจจะการพับแบบนี้มันก็จะเพิ่มมูลค่าได้นะคะก็ขอแนะนำแล้วก็
อ่า ใช่
ใกล้จะลอยกระทงแล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมีวิธีการ ทำกระทง
นี่นะคะ
ใกล้ๆนี้
ใกล้ๆนี้นะคะแต่แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะคะยังไม่ใช่วันนี้นะคะ
ต่อไป ใช่ค่ะยังค่ะยังนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิทยากรอีกนะคะ
อ่าใช
อีกหนึ่งท่านนะคะก็โอเคเนาะวันนี้ก็
่
ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ลองเอากลับไป ฝึกกันดูนะคะ ใครไม่เข้าใจใครเป็นคนท่าเรือนะคะ เพราะว่าห้องสมุดเราอยู่ที่อำเภอท่าเรือนะคะ
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่สถานีรถไฟอำเภอท่าเรือเลยค่ะตึกสีม่วงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะเข้ามาได้เลย
เข้ามายืมใช่เข้ามายืมได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ขอ อยากให้ทุกคนมาช่วยกันอ่านหนังสือเนาะ
อ่า
ว่างๆนะคะ มาหาหนังสือกันนะคะ
ใช่ค่ะ
มายืมมาเป็นสมาชิกกับเราได้นะคะ แค่บัตรประชาชนหนึ่งใบเท่านั้น
หนึ่งใบเท่านั้นนะคะแล้วก็
ค่ะ ขอขอเขาเป็นขอเป็นอ่า อ่าสำเนาเนาะแล้วก็เซ็นสำเนาตามประโยชน์นะแล้วก็มา เป็นสมาชิกของห้องสมุดเรากันนะคะทุกคน
อ่าใช่ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็เวลาที่เราลอยกระทงตอนนี้เราเน้นเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือบอกว่าการพับดอกบัวแบบต่างๆแบบนี้นะคะจริงๆแล้วว่า
ใช่
จริงๆอ่ะตัวอูเองอ่ะตัวตัวอูเองนะคะ ตัวตัวแอดมินตัวอูเองก็ใช้ ลอยกระทงโดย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 พับดอกบัวแบบนี้มาหลายปีแล้วนะคะตัวสำหรับตัวเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่ามันมัน มันง่ายมันง่ายต่อการเก็บหรือว่ามันง่ายต่อการ ย่อยสลายอะค่ะนะคะก็ยังไงนะคะก็วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะก็ คงจะได้แบบว่าตัวอย่างหรือว่าแนวคิดหรือว่าวิธีการหรือว่าแบบเออลอยกระทงปีนี้จะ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 ทำในรูปแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แอบกระซิบนะคะว่าอูเคยไปลอยตรง ป้อมอะไรนะตรงแถวแถวท่าช้างท่าพระจันทร์อะเชื่อไหมคะว่า พับแบบเนี้ย ดอกละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบยิ่งดอกใหญ่ยิ่งแพงนะขายได้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะเราขออนุญาต จบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงว่าเออเดี๋ยวเราจะมีวิธีการทำกระทงในรูปแบบไหนอีกบ้างนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย